ครับ
จริงๆ ถ้าเกิดเราย้อนสมัยไทยรักไทยคุณอีกนิดนึงคุณเก๋คือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนนโยบาย
ครับ
Creative Economy สมัยนั้นนะครับที่เราเริ่มต้นกันเนี่ยคือเราเริ่มพร้อมเกาหลีนะคุณเก๋
ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะเราไปพร้อมๆกันเลย ตอนนั้นเกาหลียังไม่มี K-pop ยังไม่มีอะไรเลยนะ แล้วเราเริ่มมาพร้อมๆกับเขาเลยนะครับ ทุกวันนี้นี่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเคลมนะฮะซอฟต์พาวเวอร์จากศิลปินไทย หรือศิลปินที่ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลก แล้วก็เคลมคล้ายๆกับว่านี่ไงซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าจริงๆรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตอนไทยรักไทยทำเนี่ยคือทำขึ้นมาพร้อมกับเกาหลีเลยนะ ทุกวันนี้เกาหลีไปไกลแล้ว
อืม
นี่เราโดนปฏิวัติสองรอบเนี่ยแงกอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนทีวันนี้ก็ไม่มีใครมาต่ออะไร
ก็บ้านเราได้ทำคือตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ไงฮะเห็นไหมฮะ
<laughs> ไหนอะทำอะไรรัฐบาล
งงว่ามี
คณะกรรมการเนี่ยใครวะซอฟต์พาวเวอร์ทำอะไรวะ
ก็คือก็คือ พี่ไปดูซิมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมีแต่ดีแต่ตั้งคณะกรรมการคนนี้จะถามคุณโทนี่นิดหนึ่งว่า
ป่วยนะเนี่ย
ถ้าคุณโทนี่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลได้เนี่ยนะครับ สิ่ง priority หรือว่า prioritize ของการวางนโยบายที่สำคัญเนี่ยมันต้องยังไงบ้างโอเคแหละเกษตรก็ต้องทำซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องทำแต่ว่านโยบายที่ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจก็ต้องมีด้วยใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับวันนี้ นักอิงเขายังไม่พูดเขาจะค่อยไปพูดวันหลัง
อ๋อ
คือสรุปแล้วเนี่ย การหาเงิน ในโลกเนี่ย ถ้าเกิดหาเงินเฉพาะแบบอย่างเดิมเนี่ย เราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว และเขาไปอีกขาหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเรายังอยู่ขาเดียวเนี่ย ขาเดียวเป๋ๆเนี่ยไปเลยแพ้แล้วอีกหน่อยนี่ ค่าเงินบาทก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วค่าแรงงานคนอื่นเขาวิ่งหนีไปออสเตรเลียอาจจะไปถึงพันต่อชั่วโมงละพันแล้วก็ได้ของเราอย่างมากชั่วโมงไม่ถึง50 60อย่างเงี้ยไม่ไหว ตายอยู่ไม่ได้หรอกเพราะเราต้องซื้อของต่างประเทศกิน ต้องนำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศไอ้อะไรพวกข้าวโพดพวกอะไรที่มาทำอาหารสัตว์ก็มาจากข้าวต่างประเทศแต่ขณะเดียวกันเราก็ ต้องกิน ในประเทศเนี่ย โดยที่มีส่วนผสมของต่างประเทศซึ่งค่าใช้จ่ายค่าเงินเขาสูงกว่าเราแล้ว เรายิ่งไปลำบากขึ้นอีก
อืม
เนี่ยผลสุดท้ายต้องให้กินแกลบอะไรเงี้ย
อืมครับ
มันไม่ได้หรอก
ครับแล้วในแง่ของการผลักดันนโยบายล่ะครับคุณโทนี่จะถามคุณหมอต่อด้วยนะครับว่าเมื่อพรรคการเมืองนี้มีนโยบายขึ้นมาแล้วเนี่ยเมื่อขึ้นมาเป็นรัฐบาลเราจะผลักดันยังไงให้นโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้สามารถเป็นจริงได้ภายในเวลาที่กำหนดทั้ง ความคาดหวังของประชาชนและการขับเคลื่อนรัฐราชการที่จะต้องมาช่วยกันในการผลักดันนโยบายครับเชิญคุณโทนี่ก่อนครับ
คือ ก่อนอื่นเนี่ย บ้านเราเนี่ย ระบบมันพังหมด
อืม
ระบบพังไปแล้ว ระบบราชการเนี่ยพังไปแล้ว แต่ถามเอาคืนฟื้นง่ายไหมง่ายมากเลย
อืม
ง่ายมากคือหนึ่งต้อง digitalization ระบบราชการคือแม้ว่าทุกอย่างให้ใช้กระดาษให้น้อยที่สุด ทุกอย่างออนไลน์ให้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันต้องเข้มงวด การหากินกับตำแหน่งเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายข้าราชการ ต้องจัดการตรงนี้เด็ดขาดเป็นต้นเหตุของการความเสื่อมของระบบราชการ
อืม
นะครับ แล้วก็ คือปรับปรุง ระบบราชการก่อนเพื่อนก็คือหนึ่ง ยกเลิกส่วยยกเลิกกินตำแหน่งกินเงินตำแหน่งแล้วก็ digitalization แล้วพยายามสร้างทุกอย่างบริการทุกอย่างเป็นแอป นี่ผมจะเล่าให้ฟังดูไบเนี่ยนะคุณไปต่อใบขับขี่เนี่ย
อืม
เหมือนไปเข้า vending machine อ่ะ เป็นเครื่องซื้ออาหารกระป๋องแบบนั้นอ่ะ ซื้อไอ้น้ำกระป๋องอ่ะ
อืม
กดกดกดใบขับขี่ออกมาให้เรียบร้อย จ่ายตังค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยจ่ายออกมาเลย
อืม
ถ้าจะทำออนไลน์ก็ได้เขาเมลส่งมาให้ ถ้าจะไปสถานไปที่เขาเนี่ยเขามีเครื่องเป็นเหมือน
อืม
vending machine นี่เลย ง่ายมากเลยอ่ะ
อืม
คือเขาไม่ต้องสัมผัสเขาพยายามไม่ให้ผู้บริการต้องสัมผัสเจ้าหน้าที่อ่ะ
อืม
ยิ่งถ้าสัมผัสเท่าไหร่ก็ ระบบมันพังเท่านั้น
อืม
เนี่ยอันนี้คือหนึ่งส่วนที่ต้องทำ
อืม ปฏิวัติระบบราชการครับ
สองส่วนก็คือ นโยบายเนี่ย ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย มันทำไอ้นี่เสร็จมันจะสร้างปัญหาใหม่ให้ไอ้นั่น ต้องทำพร้อมๆกันเลยแล้วขยับมันปรับตัวมันเองได้หมดเหมือนที่ตอนนั้นผมก็ทำมันทีทุกนโยบายทีเดียวเลยอย่างผมประกาศวันนั้นว่า6 เดือนเราจะทำ30 บาทแล้วก็กองทุนหมู่บ้าน เราก็ทำเสร็จภายใน5 เดือนกว่าๆเราก็ประกาศทำได้เลยเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราบีบตัวเราเองเนี่ย ข้าราชการก็ต้องเซิร์ฟ ก็ต้องมาช่วยกันทำจนได้ นะครับวันนี้ผมคิดว่านโยบาย
อืม
ที่จะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับ สังคมไทย ทั้งด้าน รายได้ของภาคประชาชนเนี่ย ต้องทำพร้อมกันนะทำช้าไม่ได้ แล้วต้องหา new money เข้ามาให้ได้
อืม
อืม
เพราะเงินที่มีอยู่ไม่พอฟื้นประเทศ
อืม อืม ครับ
New Money โอ้โหนี่ฟังดูดีมากเข้าใจเลยนะฮะ
New Money อา ครับ เชิญคุณหมอเสริมหน่อยครับการทำให้นโยบายเป็นจริงได้ครับ
ครับเพราะว่า keyword หนึ่งที่คุณโทนี่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าต้องทำหลายๆนโยบายไปพร้อมๆกัน คือผมเคยอ่านจะเป็นคำให้สัมภาษณ์ตอนที่คุณโทนี่ยังไม่ได้เข้าสู่การเมืองนะครับตอนนั้นที่เป็นนักธุรกิจทำเรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคมแล้วก็มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะฮะไม่ใช่แค่โทรศัพท์เคลื่อนที่เท่านั้นมีทั้งแบบ
อืม
เมื่อก่อนนี้ก็มี IBC ใช่ไหมที่เป็นระบบเคเบิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคุณโทนี่พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าเวลามองทุกอย่างเนี่ยมองเห็นภาพใหญ่ เราก็ค่อยๆต่อจิ๊กซอว์มา คือบางคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าพอต่อจิ๊กซอว์ตัวแรกไปปั๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นภาพอะไรแต่ถ้าหากสมมติว่าพอเราเห็นภาพใหญ่แล้วเนี่ยแล้วเราต่อจิ๊กซอว์ทีละตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ภาพใหญ่ทั้งหมด นั้นอย่างกรณีที่ไทยรักไทยทำเมื่อปี 44 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทุนหมู่บ้านพักหนี้เรื่อง30 บาทเนี่ยนั่นคือจิ๊กซอว์แต่ละตัวแต่ว่าพอจิ๊กซอว์รวมมาแล้วเนี่ยภาพใหญ่คือว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนั้นตรงนี้ผมว่าการมองเห็นภาพใหญ่ก่อนอย่างตั้งอย่างเรื่องที่คุณอิงพูดเรื่องเกษตร
อืม อา
ก็คือการต่อยอดจากสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นคือเรื่องเกษตร
อืม
แต่เดียวกันเองเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์คือต่อยอดจาก skill ซึ่งเราเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมี skill มีเรื่องของทักษะในแง่ของการพลิกแพลงความคิดสร้างสรรค์นี้เป็นต้นนั้นถ้าสมมติว่าเดินขาใดขาหนึ่งทำเกษตรก็ทำเกษตรไปไม่ทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะได้เฉพาะด้านหนึ่งแต่ว่าถ้าหาก สามารถจะทำให้คนที่อยู่ในภาคเกษตรบางคนที่มีโอกาสที่จะสามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจบริการธุรกิจความเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้งั้นการขับเคลื่อน2ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเนี่ยซึ่งจริงๆผมคิดว่ามีมากกว่านี้นะมากกว่า2ตัวแหละมันจะต้องทำให้เห็นภาพใหญ่ในการที่จะพลิกเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ทีนี้อะไรที่เป็นจุดที่ผมว่าสำคัญคือถ้าเรียนรู้จากไทยรักไทยนะครับก็คือว่าไทยรักไทยเนี่ยสามารถจะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้เริ่มต้นเลยนะฮะไทยรักไทยเนี่ยชนะแลนด์สไลด์ คือถ้าไม่แลนด์สไลด์ในวันนั้นเนี่ยผมว่าหลายๆเรื่องเนี่ยทำไม่ได้
อืม
แน่ๆคือ30 บาทรักษาทุกโรคทำไม่ได้แน่ครับวันนั้นไทยรักไทยไม่ได้248เสียงแล้วก็ เวลานั่งประชุมในคณะรัฐมนตรีนะส่วนใหญ่เป็นรัฐมนตรีจากไทยรักไทยเกือบทั้งหมดนั้นมันจะไม่มีใครมานั่งคอยแบบขัดแข้งขัดขา กลัวว่าพรรคการเมืองคู่แข่งซึ่งอยู่ในรัฐบาลด้วยกันใครจะมีแบบโอกาสสร้างคะแนนนิยมเนี่ยว่าทุกคนเนี่ยทำงานเราก็ทำให้งานยากๆเนี่ยมันเดินหน้าไปได้งั้นผมว่าตรงนี้เรื่องแลนด์สไลด์เนี่ยถึงเป็นจุดที่ผมว่าเพื่อไทยชูเรื่องแลนด์สไลด์เป็นหลักเพราะว่าถ้าจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสยากๆได้เนี่ยนะ มันสำคัญมากคือเรื่องแลนด์สไลด์ที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับ องค์ความรู้ผมคิดว่า ถ้ามองดูในหลายๆพรรคการเมืองที่ตอนนี้พูดนะฮะผมเชื่อว่ามีแต่คำขวัญมีแต่นโยบายกว้างๆแต่ไม่มีลงรายละเอียด